ลงไปหน่อยกด หนึ่งสองสามคนขึ้นไปอีกนิดหน่อย เอ
เออ
เอานมและขนบางอย่างลงมาแล้วก็เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตูตรงระเบียง
โปรดระวัง โอแอบทำ
มีครอบครัวหนึ่งที่มีสมาชิกสามคนมีแม่ลูกชายและลูกสะใภ้ที่กำลังตั้งครรภ์สองเดือน
น้องจ๋าพี่ไปทำงานวันนี้อาจจะนานหน่อยนะคะพี่กลับมาช้ากว่าหกโมงเย็นแล้วไม่เห็นพี่กลับมาน้องกินข้าวกับแม่ไปก่อนนะ
อยากจะออกไปทำนานแล้วใช่ไหม ลูกไปทำงานเถอะไม่ต้องกังวลที่นี่มีแม่คอยช่วยดูแลให้แล้ว หลังจากที่จริยาและเชียนเชียเดินทางไปทำงานแล้วพวกเขาก็กลับมาทำงานบ้านตามปกติ การศึกษานี้มาจากไหนทำไมถึงยังอยู่บนพื้นดิน เธอก็ได้นำหวีอันนั้นไปวางไว้บนโต๊ะตามปกติโดยไม่ได้สนใจอะไรเลยเจ็ดเดือนผ่านไป
ที่ซื้อรถเข็นอันนี้ ให้ลูกเรา ตอนที่ลูกเราเกิดมา จะได้ใส่เขาในประเทศนี้เพื่อความสะดวกของน้องด้วย
รอดูนะพี่น่ารักมากพูดแบบนี้แม่อยากเห็นหน้าหลานมาก อาจจะอีกไม่กี่วันก็คลอดแล้วแม่เพราะตอนนี้ลูกของฉันได้ห้าเดือนแล้ว ฮัทเนฉันรู้สึกเหมือนมีน้ำใสน้ำใสอยู่บนท้อง
เกิดอะไรขึ้นอุนเธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่คิดว่าอุ่นเหมือนจะหายไปแล้ว
อาหาร น้อยที่สุดในตอนนี้
แม่แม่ภรรยาของผมใจพร้อมแล้วรีบออกมาพวกเราทุกคนหมดแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
และลูกเขมรออกไปข้างบนแล้วเตรียมตัวนิดหน่อยก่อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมอของฉันใกล้จะคลอดแล้ว
มารอฉันช่วยดูแลกันเราเตรียมเตียนไปพาเธอไปห้องพักตอนนี้
เออ
มาพยายามหนึ่งสองสาม เยอะ
เออ
อีกนิดเดียว เอ็ม
เออ
ขอแสดงความยินดีด้วยภรรยาของคุณได้ให้กำเนิดลูกชายตอนนี้คุณสามารถเข้าไปเยี่ยมเธอได้แล้ว
สอง
คุณเป็นยังไงบ้างรู้สึกไม่สบายตัวหรือเปล่าไม่เป็นไรค่ะพี่แค่รู้สึกเหนื่อยหมอบอกให้พักผ่อนเยอะๆ
งั้นคุณพักผ่อนก่อนนะ
หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เช้านี้อากาศดีมากแม่พาหลานไปอาบแดดกัน รอแป๊บนะ ไม่รีบร้อนเข็นรถเข็นเด็กไปอาบแดดข้างนอกบ้าน อาบแดดประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เข็นกลับเข้าบ้าน อากาศร้อนมากแล้วร้อนกว่านี้อีกทำไมคนเขมรถึงปล่อยลูกไว้ข้างนอกอีก แม่ตื่นขึ้นมาจริงๆหรือ มีเรื่องอะไรลูกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แม่ปล่อยลูกฉันไว้ข้างนอกหรืออากาศร้อนมาก ไม่ลูกของแม่กลับเข้ามาแล้วตอนที่เขาหันไปใกล้ตัวเปิดประตูไม่ทันเขาหันไปดูข้างหน้าก็เห็นลูกอยู่หน้าบ้านแล้ว แม่เขมรทำแบบนี้ท้องฟ้าร้อนมากถ้าจะให้พรฉันคงตายจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่หรอกลูกเขมรเอาลูกตัวเองมาอยู่ในนี้แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงถึงได้อยู่ข้างนอกไปแม่พูดจริงๆนะตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะเป็นคนดูแลลูกของฉันเองแล้วไม่ต้องยุ่งกับลูกของฉันอีก ไม่นานเขารู้สึกผิดเขาก็เอานมและขนมบางอย่างมาให้ด้วยท่าทางที่เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตูตรงระเบียง จริยาแม่ทำอะไรอยู่ตรงนั้น แม่ไม่ได้ทำอะไรที่นี่ เออ แม่ แม่เอานมและขนมนี้มาให้เธอและแม่อยากขอโทษเรื่องเมื่อเช้านี้ด้วย ไม่เป็นไรแม่ฉันไม่ได้โกรธอะไรเลย แต่เมื่อกี้เห็นเธอไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วทำไมถึงออกมาจากห้องอีกล่ะ พวกเขาหันไปดูที่หน้าประตูระเบียงกันหมดแต่ไม่เห็นมีใครเลย ฉันไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยแม่ฉันอยู่ในห้องตั้งแต่บ่ายโมง บางทีแม่อาจจะหลับตาแล้วก็ได้งั้นลูกไปพักผ่อนเธอหลังจากพูดแล้วก็มีเสียงฝีเท้าเดินไปห้องน้ำเพื่อล้างหน้าขณะที่เขากำลังล้างหน้ามีมดเดินผ่านห้องน้ำและด้านหลังของเขาเมื่อจี้นี้ใครกันที่มีพฤติกรรมแบบนี้ อยากช่วยด้วยมีผีดำ ภรรยา และลูกมีผีไหน มีลูกคนเดียวและใหม่ อยู่ในนั้นเท่านั้น ไม่เห็นมีอะไรเลยลูกบางทีลูกอาจจะเหนื่อยเกินไปแล้วไปพักผ่อนเถอะนะ พี่น้อง รู้สึกว่าในบ้านเราอาจจะมีคนอยู่ เพราะตั้งแต่คลอดลูกแล้ว ฉันมักจะเห็นเงาอะไรแปลกๆ และเมื่อเช้านี้เห็นผีกระโดดออกมาจากตู้เสื้อผ้า มาช่วยฉัน ตอนนี้ยังกลัวไม่หายเลย
พี่คิดว่าเธออาจจะเหนื่อยเกินไปทำงานบ้านด้วยเลี้ยงลูกด้วยพักผ่อนไม่เพียงพอเลยทำให้เธอเห็นอะไรแปลกๆ
ไป แม่หมดแล้วช่วยหยิบสบู่ให้หน่อยได้ไหมแม่ จะลูกจำเป็นต้องเข้าไปด้วยท่าทางแค่ซื้อแล้วจู่ๆก็เห็นเวลา อ้า ขมอน อ้า ขมอน ใกล้ๆช่วยฉันด้วย อ้า ขมอน เมื่อเข้ามาถึงเห็นแต่ท่าทางกำลังนอนหมดสติอยู่คนเดียวไม่เห็นเด็กอยู่กับเธอเลย ก่อนหน้านี้เห็นเธออยู่กับแม่ที่กำลังอาบน้ำให้เธอเพราะสบู่หมดแต่ตอนนี้ไม่เห็นเธออยู่คนเดียวแล้ว ทำไมพูดแบบนั้น ฉันเห็นแค่เธอและตอนนี้เธออาบน้ำให้ลูกคนหนึ่งใช่ไหมตอนที่เธอออกจากห้องน้ำแล้วรีบเข้าไปดูหลานในนั้นแต่ไม่เห็นมีอะไรเลย สี่ หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นพวกเขาทั้งสามคนก็ไปหา อาจารย์ในหมู่บ้านอาจารย์ช่วยพวกเราด้วยช่วยฉันที่เพิ่งจะเสียไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วก็หายตัวไปอย่างลึกลับพวกเราก็เต็มบ้านแล้วไม่เห็นเลยขออาจารย์ช่วยพ่อฉัน ด้วย
แล้วได้เปิดประตูหรือนำสิ่งของแปลกๆเข้ามาในบ้าน หรือเปล่า
ฉันไม่ค่อยเข้าใจค่ะคุณครูช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมเพราะครอบครัวของฉันมีแค่สามคนเท่านั้นไม่มีใครอยู่ด้วยฉันคิดว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องผีที่ขโมยเด็กในหมู่บ้านนี้ดูสิคะ โดนแต่เมื่อวาน คุณครูหมายความว่ามีผีมาขโมยลูกของฉันไปจริงๆหรือคะ
ในตอนแรกผีนั้นไม่ใช่ผีที่น่ากลัวอะไรเลย เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่พลาดพลั้งไปมีความสัมพันธ์กับแฟนจนมีลูกแล้วชาวบ้านก็โกรธเด็กผู้หญิงคนนั้นที่มีลูกทั้งที่ยังไม่มีสามี พวกเขาไม่ยอมให้เธอเข้ามาอาศัยในหมู่บ้านนั้นเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่สามารถออกจากหมู่บ้านนี้ได้ทำให้เด็กผู้หญิงคนนั้นเสียใจจนฆ่าตัวตายด้วยความแค้นชาวบ้านก็รับเลี้ยงลูกของเธอไว้แต่หลายคนในหมู่บ้านนี้ก็หายไปอย่างลึกลับและน่าพิศวง ที่ผ่านมามีคนพยายามค้นหาเด็กที่ผีผู้หญิงคนนั้นลักพาตัวไปแต่ก็ไม่พบอะไรเลย อย่างนั้นคุณครูลูกของฉันยังมีหวังที่จะได้กลับคืนมาหรือไม่เรื่องนี้ฉันไม่แน่ใจแต่มีวิธีหนึ่งที่จะทำให้สำเร็จได้ก็ต่อเมื่อแม่มีจิตใจที่เข้มแข็งไม่ยอมให้ผีได้ตัวไป ตอนนี้ทุกคนกลับไปที่บ้านแล้วทำกิจกรรมก่อนที่จะหายตัวไปอีกครั้งฉันขอวิธีเพื่อให้ผีที่น่าทึ่ง
ถ้าอยากได้ลูกของตัวเองกลับคืนมาคุณต้องฆ่าหมอผีที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณแล้วเราจะสามารถหาตำแหน่งที่เราและลูกของคุณได้ นิสัยรีบไปโจมตีตอบโต้หมอผีจากนั้นเขาก็พ่ายแพ้หมอผีตายไปด้วยอำนาจของคำสั่งจากผีสาวเธอไม่สามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้เธอจึงมุ่งหน้าไปหาอุดมและมีเสน่ห์ นิสัยลูกตื่นขึ้นลูกของคุณอุ่นทำแบบนี้ผีสาวโกรธเราไม่ได้ทำให้คุณเลยทำไมเธอถึงทำแบบนี้กับครอบครัวเราได้น้องควบคุมจิตใจตัวเองนิสัยน้อง ตุงสันนี้ ถ้าสามีฉันล่ะ เพราะผู้ชายถึงกลายเป็นแบบนี้เราต้องร้องให้ไม่หยุดเราและลูกของเราต้องทนทุกอย่างเต็มที่เราต้องแก้แค้น
ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ฉันทำอะไรผิดหรือทำไมถึงต้องสนใจและมีความสุขได้ และสามารถมีลูกได้ และสามารถออกจากที่นี่ได้โดยมีชีวิตอยู่ได้ไหมเธออาจจะต้องติดอยู่ที่นี่ จับมันให้ได้ โปรแกรมนี้ให้โอกาสแล้ว
เราสำหรับคำสาปแช่งพวกเขาใครที่ไม่อยากทุกข์ทรมานตามที่สัญญาไว้ในที่สุด เธอได้แก้แค้นในหลายหมู่บ้านแล้วฉันร่ำรวยและปล่อยฉันและครอบครัวของฉันไปที่ไหนก็ได้ มาสินและอุดมได้เชิญพระอาจารย์มาที่บ้านของพวกเขาพระอาจารย์ได้สวดมนต์ก่อนและทำพิธีจนวิญญาณอื่นๆออกจากร่างของจริยาไป แม่รีบช่วยลูกฉันได้ลูกฉันถูกเด็กผู้หญิงคนนั้นสะกดไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่รีบหน่อยรอนานไม่ได้
ลูกของเธอคือกิติยะใช่ไหมไม่เป็นไรพักผ่อนเธอ ผีผู้หญิงนี้มีแต่กระดูกเธอไม่ต้องการฆ่าเด็กหรือทำอะไรแบบนั้นเธอแค่ต้องการแก้แค้นคนที่ทำแบบนี้เท่านั้น
งั้นครอบครัวของฉันปลอดภัยแล้วใช่ไหมฉันกลัวว่ามันจะกลับมาหาพ่อของฉันอีกครั้ง
ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาอีกหรือไม่ แต่โชคดีที่พวกเขาพากันออกจากที่นี่ไปก่อนฉันกลับมาแล้ว และทุกอย่างจะกลับมาสงบอีกครั้งหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพวกเขาได้จัดของและย้ายออกจากบ้านนั้นไปอยู่ในเมืองอีกครั้ง